ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับบรรยากาศครับ ใกล้ค่ำนะครับฝนก็ยังบ่หยุดตกครับ ได้ลงมาตัดหญ้าเพียงโกลาครับ ลงมาตัดหญ้าเพียงโกลานะครับช่วง ค่ำนะครับช่วงแรงนะครับ ฝนตกอีกครับฝนตกอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงหญ้าเพียงโกลาครับ เป็นแปลง ด้านล่างนะครับด้านล่างสุดนะครับผมได้ ใส่ปุ๋ยไว้ ก็เลยลงมาตัดแล้วครับโอ้ยเขียวงามพี่น้องครับ ตัดเศร้าเศร้านั้นได้ซี่รถนะครับซี่รถอยู่น้ำ ครับตอนแรกได้มาตัดอีกครับตัดไว้นะครับเพราะว่า มืออื่นพรุ่งนี้ครับ ติดธุระครับก็ลงมาตัดอีก ตัดไว้แล้วครับประมาณสามรถแล้วครับสามสี่รถตัดไว้เลยเพราะว่าหญ้าหลายครับ นี่คือการจัดการหรือว่าการวางแผนนะครับเวลาเขาติดธุระ เบียดมีแล้วครับก็เลยลงมาตัดหญ้าไว้นะครับนี่ ตัดไว้เลยครับกำลังเอาขึ้นไปครับนี่ เครื่องตัดหญ้านะครับ ก็ถือว่าการ ปลูกหญ้าเนี่ย เพราะว่านี่คือข้อดีเลยครับข้อดีของการปลูกหญ้าไว้ สำหรับผู้เลี้ยงวัวนะครับไม่ว่าสิเป็นหญ้าเพงโกลาหญ้าในหญ้าเนเปียครับหญ้าอะไรดีเบิดนะครับดีเบิดทุกหญ้าสายพันธุ์นะครับ ขอให้มีไว้แบบนี้แหละครับนี่เป็นแปลงหญ้าเพงโกลาสวยๆนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาติดต่อกันหลายมื้อหลายวันแล้วครับ นึกว่าเขาสิหยุดประกาศว่าหยุดตกมาเรื่อยๆครับตกมาเรื่อยๆนะครับ บริเวณ นี่ครับ ตัดกำลังเขียวงามไล่ขึ้นเลยครับอันนี้เขียวขึ้นแล้วครับผมก็ได้ใส่ปุ๋ยไว้แล้วครับ ตัดแปลงนี้เบิดครับตัดแปลงนี้หมดแล้วผมก็จะได้ลง ไปตัดอีกแปลงหนึ่งครับ เพราะว่าตัดสลับกันนะครับ ถ้าจุดใดที่เขา หญ้าบ่งามบ่เจริญเติบโตครับ ให้เอาปุ๋ยคอกครับปุ๋ยคอกขิงว่าเฮามาใส่เลยครับ ขนลงมาใส่เลยครับขนลงมาใส่ไว้เลยนะครับสำหรับ จุดที่ บ่งามครับในช่วงหน้าฝนนี่ โอ้ผ่านไปได้เดือนหนึ่งเพราะว่าเร็วนะครับถ้าเอาปุ๋ยคอกมาใส่ในช่วงหน้าฝนงามนะครับ ผมก็ได้ตัดไปเรื่อยๆแล้วก็สังเกตนะครับสังเกตเบิ้งชมเบิ้งว่า จุดใดลอกใดแปลงใดบ่งามนะครับผมก็ยู่ อ่าใส่กระถวกรดน้ำมาใส่เลยครับ ใหญ่ใส่ถือว่าโอ้เขียวงามครับ หน้าฝนนี่เพราะว่า ดินมันซุ่มครับ ถูกน้ำถูกปุ๋ยเข้าไปโอ้เขียวนะครับบรรยากาศนะครับ รอบๆคำเลยนะครับ เห็นแบบนี้แล้วเพราะว่า ท่านง่วกินครับท่านง่วกินเพราะว่าง่วก็ เกือบสามสิบตัวครับผมก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับเกือบสามสิบตัว เพราะว่าช่วงฝนนี่บ่ได้เอาออกมาครับน้ำมันไหลเต็ม เต็มที่ แปลงที่ปล่อยนะครับเอาไปปล่อยน้ำไหลนะครับบ่สามารถจะเอางัวไปปล่อยได้ ก็เลยมาตัดหญ้าเพิ่มทั้งเสาทั้งแรงนะครับ ตัดเสาตัดแรงสลับกันนะครับซอยกันกับฟางนะครับเพราะว่างัวถึงเกือบ เกือบสามสิบตัวแล้วโอ้กินกินหลายครับกินหลาย บรรยากาศหญ้า ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข่ก็อย่าได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้สุบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้านำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ